สายธาตุดินเป็นคนเฮฮาสนุกสนานโกโก้นั่นเป็นเพียงบุคลิกภายนอกแต่ต้องขอบอกว่าคนราศีพฤษภเวลาทำอะไรก็ตามมักจะเป็นคนที่จริงจังทุ่มเทและพวกเรายังเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนไม่เป็นรองใครในแผ่นดินด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวสำคัญจำนวนห้าดวงนะครับประกอบด้วยดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์และดาวพระเสาร์ได้ร่วมเรือนอยู่ในภพสุภะจุดสำคัญของเดือนนี้มันอยู่ที่ว่ามีดาวพุธดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำและดาวอาทิตย์ดาวเสาร์คู่ธาตุไฟร่วมเรือนแถมยังมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะได้ตำแหน่งนิจฟื้นในช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์นี้ในช่วงเวลาของเดือนนี้ชีวิตของชาวพฤษภมักจะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงผาดโผนยิ่งจะมีเหตุการณ์พลิกผันหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกและก็เชิงลบในแง่มุมทางด้านการเงินคู่ธาตุน้ำคือดาวพุธและก็ดาวศุกร์จะส่งผลให้วิกฤตกลายเป็นโอกาสข้อจำกัดหรือปัญหาที่เข้ามาในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภหลายคนจะเริ่มเห็นโอกาสหาทางออกได้หมายรวมถึงกรณีชาวพฤษภที่เป็นคนค้าขายนะครับมักจะมีโอกาสทางด้านการสร้างรายได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะได้ค่อนข้างยากเย็นหรือจะกล่าวอีกแง่มุมว่าสถานภาพทางด้านการสร้างรายได้อาจจะไม่โดดเด่นแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นจุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าน้ำขึ้นเราก็ต้องรีบตักจังหวะพอที่จะได้เงินเราต้องรีบฟันให้เร็วกรณีชาวพฤษภที่เป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นหุ้นในพอร์ตของคุณนะครับที่คุณมองแล้วว่าเทรนด์มันน่าจะไปได้ไกลสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณพิจารณานั้นไซคุณไม่จำเป็นต้องขายในจุดที่สูงสุดก็ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถึงจุดสูงสุดแล้วคุณอาจจะพลาดโอกาสจังหวะที่เหมาะสมในการขายออกไปที่กล่าวเช่นนี้นั้นไซนะครับเพราะอิทธิพลของดาวพุธได้ตำแหน่งพินทุบาทในเรือนภพสุภะเป้าหมายหรือความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินหน้าที่การงานบางครั้งมันไม่สามารถไปได้สุดทางสินค้าที่คุณมีอยู่ถ้ามีลูกค้าดีลเข้ามาพอมีกำไรคุณต้องขายออกไปให้ไวนอกจากนี้อิทธิพลของดาวคู่ธาตุไฟคือดาวอาทิตย์และดาวเสาร์สภาวะความรับผิดชอบหน้าที่การงานหรือภาระความรับผิดชอบในครอบครัวของคุณมักจะมีสถานะที่ค่อนข้างยืดเยื้อยาวนานมุมมองการใช้ชีวิตชาวพฤษภคุณจะต้องคิดในการทำงานวางแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวพร้อมๆกันและที่สำคัญนะครับถ้ามีโอกาสที่ดีคุณก็ต้องเป็นคนที่ตัดสินใจว่องไวแต่ไม่บุ่มบามชาวพฤษภจะต้องใช้บุคลิกของตัวคุณนะครับลึกๆที่เป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมคัมภีรภาพในการวางแผนชีวิตของคุณให้เหมาะสม เรามาดูพื้นดวงชะตาผ่านไพ่พยากรณ์เพราะเราชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร Seven Swords The Chariot Two Cup Two Pentacles and Nine Swords หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Seven Swords นะครับ Seven Swords คือการเจ็บปวดและมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงมันประกอบกับหน้าไพ่ The Chariot และ Two Cups ชาวพฤษภใครก็ตามที่พยายามรักษาสถานภาพเชิงความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เชิงบุคคลกับบุคคลหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์เชิงบุคคลต่อองค์กรองค์กรต่อองค์กรถ้าในเงื่อนไขว่าความพยายามของคุณที่เคยผ่านมามันไม่เคยมีเรื่องราวอะไรที่มันดีขึ้นเลยสถานการณ์ดังกล่าวนั้นชาวพฤษภถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องคิดตลบทบทวนว่าคุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพฤษภใครก็ตามที่เคยเจ็บปวดเนื่องจากบุคคลใกล้ชิดสถานภาพความสัมพันธ์ที่มีความไว้ใจ สุดท้ายสิ่งที่คุณได้กลับมาคือความเจ็บปวด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสถานการณ์ดังกล่าวมันมีเหตุปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์และเงินทองแล้วก็หน้าไพ่ Nine Swords มันบอกถึงสถานการณ์ทางด้านจิตใจของชาวพฤษภที่รู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์เนื่องจากใครบางคน ผมอยากจะให้ข้อคิดชาวพฤษภว่าเวลาอาจจะไม่ได้ทำให้เราเสียคน แต่ใครบางคนอาจจะทำให้เราเสียเวลา The World Ten Pentacles Ten Swords The Empress and Eight of Swords กรณีชาวพฤษภที่อยู่ในต่างประเทศต่างแดน หรือมีแฟนเป็นคนต่างชาติ สถานการณ์ทางด้านการเงินของกลุ่มคนดังกล่าวนะครับ ผมมองว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี หมายรวมถึงอิทธิพลของหน้าไพ่ Ten Swords ติดกับไพ่ The Empress ชาวพฤษภอาจจะต้องให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรี และหน้าไพ่ใบจบของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือหน้าไพ่ Eight of Swords เมื่อสถานการณ์บางอย่างมันได้สุกงอมและถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจจงมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจชีวิตของคนเรานั้นไซมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชาวพฤษภจะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยดี และที่สำคัญก็คือเราอย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้ได้ดั่งใจ เพราะสุดท้ายคุณจะรู้ว่ามันเสียเวลา เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับ เพราะเราชาวพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร Five Cups The Judgment Seven Pentacles Three Wands and the Justice กรณีชาวพฤษภที่เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนประจำไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสายงานเอกชนรัฐรัฐวิสาหกิจ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทความรับผิดชอบ หรือบางรายอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานก็ได้อิทธิพลของหน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Five Cup หลายคนชาวพฤษภอาจจะตกอยู่ในสถานะจำยอมจำใจ แม้ว่าพวกเราจะทำดีแค่ไหนแต่กลับไม่ค่อยมีใครเห็นค่าการเปลี่ยนแปลงในเชิงหน้าที่การงานในเดือนนี้นะครับอาจจะทำให้ชาวพฤษภหลายคนไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ส่วนชาวพฤษภที่เป็นคนทำงานอาชีพอิสระคนค้าขายนั้นไซนะครับหน้าไพ่ The Judgment มันติดกับไพ่ Seven Pentacles สถานภาพทางด้านการสร้างรายได้ของคุณยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างมั่นคง แต่มันอาจจะไม่ได้ดีดังที่ใจคุณคาดหวังแค่นั้นเอง กรณีชาวพฤษภนะครับที่เป็นนักการตลาดนัก Organize หรือแม้กระทั่ง Project Leader สี่กลุ่มอาชีพดังกล่าวนะครับในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีข้อจำกัดในการดำเนินธุรกิจของคุณบ้าง ชาวพฤษภกลุ่มอาชีพดังกล่าวนะครับคุณควรที่จะต้องมีการจำลองสถานการณ์หากมีปัจจัยบางอย่างที่มันเป็นข้อจำกัดเพิ่มขึ้นในการทำงานทำธุรกิจของคุณ คุณจะมีแผนหนึ่งแผนสองอย่างไร Five Pentacles The Sun Queen of Wands The Hierophant and The Fool ผมตีความหมายของสองหน้าไพ่คือ Five Pentacles นะครับ and The Sun สองนัยยะ ประเด็นที่หนึ่งกรณีชาวพฤษภนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับทางด้านสายงานราชการรัฐรัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าจะเป็นการประมูลงานจัดซื้อจัดจ้างก็ตาม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะต้องมีการกันเงินสำรอง อาจจะมีปัญหางบประมาณการตกเบิกล่าช้าส่วนประเด็นที่สองนะครับกลุ่มอาชีพดังกล่าวอาจจะต้องระมัดระวังการขาดสภาพคล่อง หมายรวมถึงกรณีข้าราชการรัฐรัฐวิสาหกิจนะครับโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณได้รับผิดชอบ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์นะครับงานมีแต่งบประมาณไม่มา ชุดสามหน้าไพ่ใบจบประกอบด้วย Queen of Wands The Hierophant and the Fool จริงๆแล้วผมมองว่าสถานภาพคนทำงานคนสู้ชีวิตชาวราศีพฤษภนะครับอย่าพยายามไปคร่ำเคร่งหรือซีเรียสกับงานจนเกินไปแต่ในทางกลับกันผู้บริหารชาวพฤษภจะต้องให้ความสำคัญในการสร้างบรรยากาศการทำงานอย่างสร้างสรรค์มีความสุขการมีกิมมิคกิจกรรมทางด้านสันทนาการผู้บริหารหลายคนอาจจะต้องเริ่มให้ความสำคัญแล้วในเดือนนี้ เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งดีกว่าสายโสดชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนกุมภาพันธ์ พอถึงเดือนแห่งความรักมักใจหวั่น ใช่ตัวฉันเลือกมากก็หาไม่ แต่ชะตาใหญ่ขัดสนคนจริงใจ อยากล้างใครออกจากใจไผคนลวง ถามจริงเหอะดวงจะเจอคนดีไหม คนที่ใช่คนจริงใจได้แหนหวง อยู่ชิดใกล้คอยห่วงใยคอยเป็นห่วง สายโสดทวงหารักแท้เบื่อแพ้ใจ จริงๆแล้วความเหงานี่มันไม่ค่อยเข้าใครออกใครนะครับแต่พอเข้าเราทีไรไม่เห็นจะออกไปสักทีสายโสดหรือสายไม่โสดชาวพฤษภถ้าชอบแคปชั่นหรือกรประจำเดือนนี้ฝากกรุณาพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดมาด้วยแล้วกันผมอยากจะบอกสายโสดชาวพฤษภนะครับในเดือนแห่งความรักว่าฉันคิดถึงเธอภาษาอังกฤษใช้คำว่า I miss you สายโสดคนไหนอยากจะมีคู่ฝากกรุณาพิมพ์สี่สี่สี่มาด้วยแล้วกันส่วนคนไหนอยากจะมีคู่เร็วๆนะครับ <laughs> ฝากกรุณารัวเลขสี่มาเยอะๆเลยเรามาลุ้นครับในเดือนแห่งความรักสายโสดจะมีโอกาสคบพบกับใครนะครับพอแก้อาการเหงาใจหรือไม่ Nine Sword Ten Sword แม่ <laughs> Five Wands Three Pentacle and Knave of Swords สองหน้าไพ่คู่แรกนะครับเป็นหน้าไพ่ดาบสายโสดหลายคนอาจจะรู้สึกหลาบแล้วก็เจ็บเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงชีวิตที่ผ่านมาหลายคนสายโสดอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องเบนเข็มชีวิตและความสนใจตัวเองนะครับไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องการ make money น่าจะดีกว่าในเดือนแห่งความรักนั้นไซนะครับหน้าไพ่ Knave of Swords มันเป็นหน้าไพ่คล้ายๆกับการเมียงมองเล็กๆแต่เผอิญว่าห้าหน้าไพ่ชุดแรกนะครับไม่มีหน้าไพ่อะไรที่เป็นเชิงสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความหลงความรักเอาซะเลย เอ่อ Nine Wands Knight of Wands Knight of Swords The Moon and Seven Cups หน้าไพ่ Nine Wands เป็นหน้าไพ่เกี่ยวกับเรื่องบทบาทความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะครับ โอกาสที่คุณจะเจอใครสักคนที่มารู้สึกโดนหัวใจ มันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ประกอบกับหน้าไพ่ Knight of Swords The Moon and Seven Cups หลายคนชาวพฤษภอาจจะคิดถึงระดับที่ว่าสถานะโสดที่คุณแหนหวงเพราะคุณไม่อยากจะเจอรักลวงดังที่ผ่านมาจะกล่าวโดยสรุปสั้นๆความรักสายโสดในเดือนแห่งความรักนี้ว่า ถ้าคุณจะขอข้าวขอแกงนะครับ ให้ไปขอกับพระจันทร์ แต่ถ้าคุณอยากจะขอมีซัมวัน ผมว่าฝันไปเถอะ เจ็บจริงๆ <laughs> เรามาดูความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับคนที่กำลังคบหา แต่ยังไม่ได้ยันเป็นแฟนกัน ในเดือนแห่งความรักนั้นจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ Eight Wands The Star The Wheel of Fortune Queen of Cups and Two Cups บรรยากาศความรักของสาย หนึ่งจุดห้า ค่อนข้างจะดราม่า Everything Jingle Bell สามหน้าไพ่ใบแรกนะครับ มีความหมายในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์คือ The Star The Wheel of Fortune and Eight Wands กัดหลายคนสาย หนึ่งจุดห้า มักจะมีความเชื่อว่าเธอคนนั้นคือคนที่ใช่ สถานภาพความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับ มีทิศทางที่ค่อนข้างสดใส สะท้อนจากหน้าไพ่ The Star นอกจากนี้ยังมีหน้าไพ่ประกอบที่มีทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์คือ Queen of Cups and Two Cups Two Cups คือความสัมพันธ์ระหว่างกายสองกายและก็ใจสองใจ ประกอบกับหน้าไพ่ Queen of Cups คือความสมหวังทางด้านความรู้สึกบรรยากาศแห่งความรักในเดือนวาเลนไทน์นี้ ดอกไม้ให้เธอคนดี หัวใจพี่ให้เธอคนเดียว แม่เลี่ยนจริงๆ <laughs> Seven Wands Two Pentacles สายโสดอาจจะรู้สึกหมั่นไส้เล็กๆ <laughs> Knave of Cups Eight Cups and King of Cups ห้าหน้าไพ่ชุดหลังนะครับ มันเป็นเรื่องประกอบที่ว่าใจสองใจอาจจะต้องมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเราสองคน จะกล่าวโดยสรุปนะครับความรักสาย หนึ่งจุดห้า ในเดือนกุมภาว่าประเทศไทยมีหลายอำเภอ แต่หัวใจฉันนิสิเออ มีเพียงเธอคนเดียวว่าสั้น <laughs> เรามาดูความรักสายมีคู่นะครับ จะจู้ฮุกรูเหมือนกับสาย หนึ่งจุดห้า หรือไม่ uh, Knave of Pentacles The Chariot Knight of Wands King of Cups and Four Cups ความรักของสายมีคู่อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเชิงความรักความสัมพันธ์อะไร เพราะไหนๆไหนๆเราก็เป็นผู้ผัวตัวเมียกันเรียบร้อยไปแล้ว หลายครอบครัวกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างสถานภาพทางด้านการเงินให้ดีขึ้น อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ The Chariot and Knave of Pentacles แต่หน้าไพ่ในตำแหน่งที่ ห้า คือหน้าไพ่ Four Cups หลายคนนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากตัวคุณชาวพฤษภหรือแฟนของคุณก็ได้อาจจะสนใจแต่เรื่องของตัวเองจนเกินไปหน่อยชลอยผมอยากจะฝากมุมมองนะครับ สายมีคู่ในเดือนแห่งความรักนี้ว่า ถ้ามีเวลาว่างคุณก็ควรที่จะชวนแฟนของคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศดินเนอร์ใต้แสงจันทร์บ้าง อย่างน้อยที่สุดคุณก็ควรจะชวนแฟนของคุณไปดูหนังในห้างสรรพสินค้าบ้างก็ดี เพราะบางทีหนังที่คุณดูมันอาจจะไม่สนุกแต่มันก็มีความสุขเพราะคนข้างๆไงแม่หวานจริงๆ <laughs> เลี่ยนไหม <laughs> The Death uh, Three Swords Eight Pentacles Four Swords and Ten Pentacles กรณีคนที่มีครอบครัวนะครับในยะเพิ่มเติมถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการขอวงเงินจากสถาบันการเงินนะครับหรือขอวงเงินกู้ก็ตาม อาจจะมีเงื่อนไขของการผิดหวังในหรือถ้าดีอีกนิดนึงนะครับอาจจำเป็นต้องมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมจะบอกว่าความรักสายมีคู่ชาวพฤษภอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ แต่ผมก็มองว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างใช้ได้ อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ King of Cups เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหรา โชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณ เรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับ เพราะเราชาวพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Seven Wands เป็นไพ่หมายเลขที่เจ็ด Queen of Wands เป็นไพ่หมายเลขที่หกนะครับ เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด Ten Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่สิบนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ออกไปแล้ว หกศูนย์ศูนย์หก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ด้วยก็ได้ Eight Wands เป็นไพ่หมายเลขที่แปด บางคนอาจจะชอบเลขแปลกๆก็ได้ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Eight of Cups เป็นไพ่หมายเลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ยังน่าสนใจอยู่ อยากจะฝากแคปชั่นคั่นรายการนะครับสำหรับชาวพฤษภที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย เดือนแห่งความรักนี้ขอจงเป็นเดือนแห่งการหมดทุกข์หมดโศก ชาวพฤษภคนไหนอยากจะมีโชค ฝากกรุณาพิมพ์ ห้าห้าห้า มาด้วยกัน ส่วนคนไหนอยากจะมีโชคมากๆนะครับ แล้วก็เร็วๆด้วย <laughs> ฝากกรุณารัวเลขห้ามาเยอะๆเลย เรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับ หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Devil เป็นไพ่หมายเลขที่สิบห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง บางคนอาจจะกันเหนียวนะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ด้วยก็ได้ นายสอดเป็นไพ่หมายเลขที่ เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้า X สอดเป็นไพ่หมายเลขที่ แปด แปดเก้าเก้าแปด กันเหนียว แปดหกหกแปด Four Cups เป็นไพ่หมายเลขที่สี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่หกหกสี่ สี่ห้าห้าสี่ ด้วยก็ได้ และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ King of Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ เก้าเก้า ตัวเดิม กราบขอบพระคุณนะพวกเราชาวพฤษภที่กรุณาติดตามรายการนะครับ ชอบใครเราก็ต้องให้ใจ แต่ถ้าชอบช่องณโหราแล้วไซฝากกรุณากด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตา ปรึกษาทางด้านฤกษ์ยามก็ดีด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคล ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ผ่าน คิว อาร์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ คนที่มองโลกในแง่ร้ายจะเห็นอุปสรรคในทุกๆโอกาส แต่คนที่มองโลกในแง่ดีจะเห็นโอกาสในทุกๆอุปสรรค วินสตันเชอร์ชิลเป็นกำลังใจพวกเราชาวพฤษภทุกท่านนะครับ สู้ๆ พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน